สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน นะครับเป็นปุ๋ยสำหรับใช้กับต้นยางพาราโดยเฉพาะนะครับ เรานำเข้ามาจากประเทศบราซิลนะครับนำเข้าโดยบริษัทท็อปเกรดอินเตอร์ไทยแลนด์ประเทศไทยจำกัดนะครับ การใช้ปุ๋ย ชีวภาพ NHP นาโน นะครับทำให้เปลือกนิ่มกรีดง่ายนะครับ ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น 20-40% เห็นผลได้ตั้งแต่เริ่มใช้ นะครับไม่ต้องรอนานเปอร์เซ็นต์น้ำยางเพิ่มขึ้น 1-3% ภายใน 7-30 วันนะครับ ยางหน้าตายฟื้นภายในเวลา 4-8 สัปดาห์ ไม่มีผลข้างเคียงเสียหายต้นยางพาราเพราะทำจากยางไม้เปลือกไม้ผลไม้นะครับไม่มีสารเคมีเจือปน ทำให้ต้นยางพาราสมบูรณ์นะครับ ประหยัดปุ๋ยทางดินสุขภาพของใบยางจะดีขึ้นโดยแตกยอดเร็วขึ้นหลังจากผลัดใบนะครับ ป้องกันโรคของยางพาราทางรากทางเปลือกและทางใบเช่นโรคใบร่วงฝักเน่าราแป้งราขาวราสีชมพูใบจุดก้างปลาเส้นดำหนอนทรายและปลวกกินรากนะครับวิจัยโดยนักวิชาการของประเทศบราซิลนะครับดร.คาร์โดโซใช้เวลาประมาณ15 ปีนะครับ เป็นปุ๋ยที่ไม่ต้องรอน้ำฝนนะครับยางสามารถดูดซึมได้ภายใน3 ชั่วโมง ต้นไม้อื่นหรือหญ้าวัชพืชไม่สามารถที่แย่งปุ๋ยตัวนี้ไปได้นะครับเพราะเราให้ทางลำต้นนะครับ ต้นยางรับโดยตรงและก็ให้ผลผลิตได้เร็วกว่า การให้ปุ๋ยยางพารามี3ทางด้วยกันนะครับที่เรานิยมใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับทางที่1ก็คือการให้ทางรากนะครับทางที่2การให้ทางใบทางที่3ก็คือการให้ปุ๋ยทางลำต้นซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับโดยบริษัทท็อปเกรดอินเตอร์ไทยแลนด์นั่นเองนะครับ การให้ปุ๋ยทางรากนะครับเป็นที่นิยมแพร่หลายในปัจจุบันนี้ในกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ แต่ว่าต้นยางพารานั้นได้รับประมาณ 3-40% หายไปกับวัชพืชประมาณ 20-30% นะครับหายไปกับการระเหยด้วยแสงแดดเนี่ย 10% โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ หายไปกับการละลายไปกับน้ำฝน 10-20% นะครับ ย่อยสลายไปตามธรรมชาติประมาณ 5% ทีนี้เรามาดูการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ การให้ปุ๋ยทางใบสำหรับยางพารานั้นจะได้ประมาณ 80-90% แต่ว่าไม่เป็นที่นิยม เนื่องจากว่ามันต้องใช้ เครื่องฉีดพ่นกำลังสูงนะครับ ส่วนที่หายไประหว่างการฉีดพ่นอยู่ประมาณ 10-20% นะครับ เครื่องฉีดพ่นกำลังสูงตอนนี้เป็นเรื่องที่ลำบากต่อเกษตรกรชาวสวนยางนะครับเลยไม่เป็นที่นิยมใช้กัน ทีนี้เรามาดูการให้ปุ๋ยทางลำต้นซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในเมืองไทยนะครับโดยปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน ยางสามารถรับโดยตรงนะครับ 90-95% ประหยัดทั้งค่าปุ๋ยและเวลานะครับเพิ่มผลผลิตจากเดิม 20-40% เรามาดูตารางเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยต่อ10ไร่นะครับ ใน10ไร่นั้นเราจะได้ต้นยางอยู่ประมาณ700ต้นนะครับใช้ปุ๋ยทางรากประมาณ56กิโล56กระสอบนะครับโทษที56กระสอบกระสอบละ50กิโลนะครับค่าขนส่งนะครับค่าขนส่ง100บาทต่อกระสอบค่าจ้างใส่100บาทต่อกระสอบนะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด10ไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 61,600 บาทนะครับ เรามาดูการให้น้ำยางนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยทางรากนะครับยาง10ไร่นั้นเราจะได้น้ำยางอยู่ประมาณ100กิโลนะครับเมื่อเทียบเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ32กิโลกรัมนะครับเป็นยางแห้งนะครับถ้าคิดอยู่ที่ประมาณ120บาทต่อกิโลกรัมต่อวันนั้นจะอยู่ที่ 3,520 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า15วันต่อเดือนเนี่ยเมื่อเรากรีดแล้วจะได้เงินประมาณ 52,800 บาทนะครับ ทั้งปีเราคิดที่120วันนะครับเราจะได้เงินทั้งหมด 422,400 บาทนะครับ 422,400 บาทนั่นคือการให้ปุ๋ยทางรากนะครับ เมื่อเราหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะได้เงินกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 314,920 บาทนะครับเรามาดูข้อเปรียบเทียบระหว่างการให้ปุ๋ยทางลำต้นนะครับก็คือปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน นะครับราคากิโลกรัมละ 2,000 บาทนะครับ10ไร่นั้นเราใช้ปุ๋ยประมาณ8กิโลกรัมคิดเป็นเงินก็คือ 16,000 บาทนะครับ คิดค่าลอกหน้ายางนะครับลอกขี้ยางออกด้วยนะครับประมาณ 7,000 บาทนะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาท เมื่อคิดน้ำยางออกมานะครับ10ไร่จะได้น้ำยางเพิ่มอยู่ประมาณ180กิโลนะครับ180กิโลเทียบเป็นยางแห้งแล้วเนี่ยเราจะได้ประมาณ 57.6 กิโลนะครับ ราคากิโลกรัมละ120บาทจะได้อยู่ที่ 6,336 บาทต่อวันนะครับ ต่อเดือนนะครับคิดอยู่ที่15วันนะครับทั้งเดือนจะอยู่ที่ 95,040 บาทนะครับเมื่อเทียบทั้งปีก็จะได้อยู่ที่ 760,320 บาท นะครับ ส่วนต่างที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนต่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราจะเหลืออยู่ประมาณ 737,320 บาท นะครับ ส่วนต่างที่เกิดขึ้นระหว่างปุ๋ยทางรากและปุ๋ยทางลำต้นก็คือว่า เราจะมีเงินเพิ่มมา 446,800 บาท ทั้งปีนะครับทั้งปีต่อยาง10 ไร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยส่วนที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมมามหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ ต้องการจะซื้อรถก็สามารถที่จะไปถอยรถได้เลยนะครับในวงเงิน 446,800 บาท เรามาดูถัดไปนะครับตารางเปรียบเทียบระหว่างการใช้ปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน กับการใช้สารเร่งน้ำยางซึ่งบางคนเข้าใจผิดคิดว่าปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน นั้นเป็นสารเร่งนะครับตรงนี้เราสามารถยืนยันได้เลยว่าปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน นั้นเป็นปุ๋ยนะครับไม่มีสารเร่งเจือปน โดยกรมวิชาการกระทรวงเกษตรให้คำรับรองมีหนังสือรับรองมาให้เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ข้างขวดเรียบร้อยนะครับการใช้ปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโน นั้น 1 น้ำยางหยุดไหลปกติตามเวลา 3-4 ชั่วโมงหลังกรีดนะครับหลังกรีด ส่วนการใช้สารเร่งนะครับน้ำยางหน้ายางเปียกนะน้ำยางไหลไม่หยุดตามเวลานะครับบางครั้งถึงเที่ยงคืนแล้วยังไม่หยุดนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับการ หลังการให้ปุ๋ยชีวภาพ NHP นาโนนะครับขี้ยางเหนียวหนาสะดวกในการลอกก่อนกรีดนะครับ ส่วนสารเร่งนั้นขี้ยางยุ่ยขาดง่ายไม่สะดวกในการลอกก่อนกรีด นะครับ ข้อต่อไปนะครับน้ำยางข้นเปอร์เซ็นต์ยางสูงนะครับส่วน สารเร่งนะครับน้ำยางเหลวเปอร์เซ็นต์ยางต่ำนะครับ ข้อที่4หน้ายางนิ่มกรีดง่ายนะครับส่วนสารเร่งนั้นหน้ายางแข็งเป็นทรายกรีดยากเสียเวลานะครับเสียเวลา ข้อที่5หลังใช้ไป 2-3 เดือนใบจะเขียวเป็นมันกิ่งก้านไม่เปราะนะครับ ส่วนสารเร่งนั้นใช้ไป 2-3 เดือนใบยางจะเริ่มเหลืองไหมนะครับมีจุดด่างดำนะครับข้อที่6ช่วยให้ยางหน้าตายฟื้นภายใน20 วัน ยางหน้าตายในที่สุดไม่มีโอกาสฟื้นนะครับนั่นคือสารเร่ง อันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบนะครับ หมดละ
อาจารย์ครับก็